เวลานี้ใกล้จะถึงเวลาเจริญพระกรรมฐานโดยก่อนที่จะรับฟังความรู้เรื่องพระกรรมฐานขอบรรดาญาโยมพุทธบริษัทโปรดรับฟังเรื่องราวของบุคคลตัวอย่างในการปฏิบัติธรรมแล้วก็บรรลุมรรผลสำหรับเรื่องนี้ให้นามว่าพระทารุกิริยะเทระ สำหรับเรื่องนี้รู้สึกว่าจะยาวมากสักหน่อยเมื่อยาวมากก็คงมีคำอธิบายน้อยขอบัรดาท่านพุทธบริษัทเวลาที่สดับก็โปรดรับฟังแล้วก็คิดตามไปด้วยเรื่องยาวจะขอรีบนำมาอ่านให้ท่านฟังความมีอยู่ว่าเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธทเจ้าทรงเสด็จประทับยับยั้งสำราญอธิยาบท ปรากฏว่าอยู่ในพระเชตวันมหาวิหารในการนั้นองค์สมเด็จพระวิชิตมารทรงปรารพบพระธารุจิติยะเทระจึงได้ทรงตัดพระธรรมเทศนาว่าสหัสสามสหัสสะมาปิเจคาถาเป็นต้นในความพิสดารมีอยู่ว่าในการครั้งหนึ่ง บรรดานมนุษย์ทั้งหลายเป็นในมากแล่นเรือไปในมหาสมุทรเมื่อเรืออับปางลงภายในมหาสมุทรต่างคนต่างก็เป็นอาหารของปลาและเตา่าแต่ด้ว่ายังมีบุคคลคนหนึ่งเขาไม่ตายสามารถออกาะกระดานไว้ได้แผ่นหนึ่งแล้วก็พยายามกระเสือกกระสนว่ายน้ำมา มาถึงท่าเรือชื่อว่าจุปารก,กะในขณะที่ว่ายน้ำมานั่นผ้าผ่อนก็หลุดหายไปหมดเหลือได้เครื่องแต่งตัววันเกิดเขาไม่เห็นท่าว่าจะมีอะไรเป็นเครื่องปิดกาย <c oughs> จึงเอาปอที่พันท่อนไม้แห้งๆมาทำเป็นผ้าหนุนแล้วก็ถือกระเบื้องจากเทวสถาน ไปสู่สำนักแข่งท่าเรือชื่อว่าปปป,ปปสุป,ปาระกะบรรดาประชาชนหลายเห็นเขาเป็นผู้มีปปพันกายเพียงเล็กน้อยเพื่อกันความอายก็มีความเข้าใจว่าท่านคนนี้เป็นพระอรหันต์เวลานั้นคนเขาครั่งพระอรหันต์กันมากเพราะามีความต้องการพระอรหันต์ เรื่องการต้องการพระหันนี่คนสมัยนั้นเขาต้องการมากันมากไม่เหมือนสมัยนี้นักจึงได้นำลาบสกการะมีอาหารเป็นต้นมาถวายท่านแต่นั้นสำหรับท่านทารุจิริยะเวลานั้นยังไม่ได้เป็นพระแล้วก็ยังไม่ได้ชื่อนี้ก็ไม่มีชื่อเสดวจเวลานั้น ก็มีชื่อเหมือนกันแต่บาลีไม่ได้บอกชื่อไว้เวลาที่ชาวบ้านเขาผ้าน่งผ้าห่มมาให้ก็มีความรู้สึกในใจว่าถ้าหากว่าเราจะรับผ้าน่งผ้าหม่มลาบสการะมันก็จะเสื่อมไปจึงไม่ยอมรับว,ว่าอัตมาไม่ต้องการเพียงเท่านี้ก็พอแล้ว ก็เป็นอนุว่าทําให้ชาวบ้านท่านหลายดีใจคิดว่าท่านผู้นี้เป็นผู้มีความมักน้อยสันโดษต้องเป็นพระราหันแน่ในเวลานั้นขณะที่มนุษย์ทั้งหลายกล้าอยู่ว่าท่านผู้นั้นเป็นพระรหรันเวลานี้พระราหันมาโปรดเราแล้ว <c oughs> เขาจะมีความคิดขนึ้นในใจอย่างนี้ว่า พระอรหันต์หรือว่าผู้บรรลุพระอรหันต์เหล่าใดที่มีอยู่ในโลกบรรดาผู้ท่างหลายเหล่านั้นกล่าวว่าตนเป็นอรหันต์เราเองก็ชื่อว่าพระอรหันต์องค์หนึ่งเหมือนกันนี่เป็นความรู้สึกของเขาทั้งๆท,ท,ที่เขาไม่ได้เป็นพระอรหันต์แต่ใชการยกย่องการสรรเสริญเป็นปัจจัยอันหนึ่งให้มีความรู้สึกอย่างนี้สำหรับคนที่ไม่ได้เป็นพระอรหันต์ ตามพรรมเดิมพระบาลีท่กล่าวว่าในเวลานั้นเทวด,ดาผู้เป็นสืบสายโลหิตกันในการก่อนของบุคคลผู้นั้นมีความคิดอย่างนั้นมีความคิดแล้วอย่างนั้นนี่บาลีท่านว่าอย่างนี้นะนี่หมายความว่าท่านพระพรหมองค์หนึ่งซึ่งเป็นคู่ปฏิบัติกันมาในการก่อนในสมณธรรม มีความรู้สึกว่าเพื่อนของเราเวลานี้หลงผิดไปเสร็จแล้วเข้าใจตัวเป็นพระรหันต์แต่ความจริงตัวไม่ใช่พระรหันต์ไม่ได้การจะต้องไปเตือนนี่เป็นอันว่าคนที่เป็นเพื่อนกันเป็นญาติกันก็ดีในขณะที่เขาตายไปเป็นผีไปเป็นเทวดาหรือพรหมเขาย่อมมีความห่วงใยพวกที่มีอยู่ในความเป็นในเมืองมนุษย์ ที่มาเกิดเป็นมนุษย์แต่ว่าพวกเราเองนะั่นะมองมาเองเขาอธิบายมากในเรื่องไม่จบตอนต่อน,นี้ไปท่านกล่าวถึงประวัติเดิมของพระทารุจดีจิริยะความมียว่าท่านผู้เป็นสายรุหิตกันในการก่อนคือการกระทำสมณธรรมสายรูหิตนี้ไม่ได้ไหมายความมาเกิดพ่อเดียวแม่เดียวกัน แต่ว่าร่วมกันเจริญสมณธรรมคือปฏิบัติสมถะกรรมฐานวิปัสนา,านกรรมฐานอย่างพวกเราทำ <c oughs> ท่านปฏิบัติร่วมกันมาในครั้งก่อนเรื่องราวมียังนี้ในการก่อนเมื่อพระศาสนาพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระนามว่าพระกะสบเสื่อมลงหมายถึงว่าบรรดาบิสุบสมณเณรทั้งหลายเหล่านั้น ชักปฏิบัตินอกลีดนอกรอยที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าจงอย่ามัวเมาในลาบยศทนเสริญสุขแต่ว่าบรรดาพระภิกษุสมเนรสมัยนั้นกับมัวเมาในลาบยศเสริญุขไม่สนใจในสมณธรรมคือทำเป็นเครื่องตัดสู้รือเท่าธรรมที่ทำกิเลสให้สงบระงับที่นาดไปกลับพอใจในการสร้างกิเลสมากขึ้น ท่านกล่าวว่ามีพระอยู่เจ็ดรูปด้วยกันเห็นอาการแปลกประหลาดธรรมรดาวิสุสมณเณรทั้งหลายเหล่านั้นก็สลดใจมีความคิดร่วมกันว่าถ้าศาสนาขององค์สมเด็จระจอมไตรย,ยังไม่หมดไปเพียงใดพวกเราจะทําที่พึ่งของตนให้ได้ที่พึ่งที่เราตั้งใจไว้คือความเป็นพระอรียเจ้า นี่ฟังเขาไว้แล้วก็จาเขาไว้ด้วยนะว่าปฏิบัติเขาเป็นยังไงเป็นบุคคลตัวอย่างเราจะได้ปฏิบัติให้เหมือนเขาเอาอย่างเขาไม่ได้เอาอย่างไม่ได้ก็เอาเยี่ยงทําอย่างเขาเต็มที่ไม่ได้ทําได้แต่สิบเปอร์เซ็นยี่สิบเปอร์เซ็นมันก็พอใช้ <c oughs> ต่างคนต่างพากันไปไหว้เจดีทองคําแล้วเข้าไปสูป่ป่าเห็นภูเขาลูกหนึ่งจึงกล่าวว่า ผู้มีอะไรในชีวิตจงกลับไปผู้ไม่มีอะไรจงขึ้นภูเขาลูกนี้แล้วก็พาดบันไดขึ้นไปแล้วคำว่าผู้มีความอะไรในชีวิตหมาด้วยใครกลัวตายก็จงกลับไปเสียคนที่ไม่กลัวตายจงขึ้นไปบนภูเขาลูกนี้ต่างคนต่างก็ขึ้นไปทั้งหมดเมื่อพาดบันไดแล้วก็ขึ้นปไปเมื่อขึ้นไปแล้วก็ผลักบันไดให้หล่นลงมา ตั้งใจเจริญสมณธรรมด้วยคิดว่าถ้าไม่บรรลุธรรมอสมณธรรมเพียงใดเราจะยอมตายนี่นักปฏิบัติทุกคนฟังแล้วก็ดูกำลังใจของท่านที่ไป็นได้บรรลุมรคลเขาคิดกันอย่างนี้เขาไม่หมวมานั่งกลัวจะตายกันอยู่เป็นอะไรนิดเป็นอะไรหน่อยก็กลัวทำท่าจะตาย การกลัวตายก็หมายความมีห่วงใยในขันห้าไม่ตรงกับพุทธประสงค์ขอ,ององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทำดีพระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนให้ละกันห้าตัดกันห้าถ้าไม่มีอะไรในชีวิตคือร่างกายก็หมายความว่าได้บรรลุมรรคผล <c oughs> เป็นอันว่าบรรดาพระท่านหลายเหล่านั้นพระสังฆเถระคือพระผู้ใหญ่ที่มีอายุมากกว่าองค์อื่น ได้บรรลุอรหันต์ในวันรุ่งขึ้นเพียงราตรีเดียวคือไปถึงวันนั้นกลางคืนวันนั้นท่านก็ได้บรรลุอรหันต์นี่กำลังใจที่จัดขตัดขันห้าเป็นผลอย่างนี้พระเทระนั่น็เคี้ยวไม้ชำระฟันแล้วดานแล้วก็ไปที่สะอนุดาดนำบินนบาตมาแต่อุตรกุรุทวีป อุตรากุรุทวีปนี่มีโลกอีกโลกหนึ่งไม่ใช่โลกนี้ <c oughs> เป็นโลกที่มีความสิวไหลมากก็ยังไม่ควรจะคุยกันว,ว่างๆจริงีควรคุยกันทั้งโลกนี้ให้ฟังเ <c oughs> มื่อพระท่านนำอาหารมาแล้วก็กล่าวกับวิสุทธัทงหลายเหล่านั้นว่าท่านผู้มีอายุทั้งหลายท่านเคี้ยวไม้ชำระฟันนี้แล้วบนปากแล้วจงฉันบินบาตท,ที่ทผมนำมาถวาย มันด้พิสุทธิ์นั้นหลายเหล่านั้นกล่าวว่าท่านผู้เจริญก็พวกเราทำกฎิกากันไว้อย่างนี้หรือว่าพิสุองค์ใดไปรลุอรหันต์ก่อนพิสุองค์นั้นที่เหลือจากฉันบินาบาตท,ที่พิสุนั้นนำมาพระเทเรซก็บอกว่ากฎิกาเราของเราเดิมไม่ได้มี แต่ที่ทำอย่างนี้เขาเป็นการสงเคราะห์เพราะว่าชีวิตยังทรงอยู่สามารถจะทำให้บรรลุมรรคผลได้บรรดาผู้์นั้นหลายเราได้กล่าวว่าถ้าเช่นนั้นไม่เมื่อสัญญาเดิมไม่มีพวกผมก็จะถ้ายังไม่สามารถจะทำคุณวิเศษคือสรรลุเป็นพระอริยจเจ้าตั้งแต่รโสดาบันขึ้นไปไม่ได้พวกผมก็จะไม่บริโภคอาหาร จะบริโภคอาหารต่อเมื่อบรรลุบรคขุนั่นแล้วแต่ทั้งหมดท่านก็เลยไม่ยอมฉันอาหารดีดูน้ําใจของท่านเด็ดเดี่ยวมากในวันที่สองพระเทระอง์ที่สองก็บรรลุพระนาคามีผลแล้วก็ไปนํนาบิณฑบาตมาจากอุอตรกกรุทวีปนั่นเองมนให้พระภิกษุอีกห้าอ,องค์ฉันพระภิกษุอีกห้าองค์ก็ปฏิเสธเช่นเดียวกัน วันนี้บรรดาพิสุทั้งหลายเหล่านั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับท่านพระมหาเทระผู้ใหญ่ที่ได้บรรลุพระราหารัตก็นิพพานไปแล้วไมยความมาอยู่กันวันสองวันก็นิพพานไปเลยอยู่ไม่นานพิสุที่ได้พระอนาคามีก็ไปเกิดไปผมในพมโลก สำหรับ,บพิสุอีกห้ารูปนอกนี้ก็ไม่อาจจะยังคุณวิเศษให้เกิดได้คือไม่สามารถจะปฏิบัติให้มเป็นเกิดมากคผลแต่ก็ไม่ท้อถอยไม่ลงจากเขาร่างกายไายายพร้อมลงไปแล้วก็ต้องทำการะคือตายในวันที่เจ็ดแต่งคนต่างๆก็ไปเกิดในเทวโลกขึ้นเป็นเทวดาในสมัยที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรง จดติจากเทวโลกแล้วในสมัยที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบัติขึ้นแล้วในโลกเทวด,ดาท่างหลายเรานั้นก็จดติจากเทวโลกมาบาังเกิดในเรือนคนูลต่างๆกใกล้ๆกันบรรดาคนเรานั้นคนหนึ่งไปเกิดเป็นพระราชามีนามว่าปุกกสาติแค่ชื่อเพราะจริงอ,อ,อีกคนหนึ่ง ได้เป็นพระมหาเป็นกุม,มาราก,ากัสสกถ้ากุม,มารากัสสกคือได้เป็นพระรหันต์อีกคนหนึ่งได้เป็นพระทาลุจิริยะอีกคนหนึ่งได้เป็นพระทัพพระมรบตรอีกคนหนึ่งได้เป็นปรีภาโชคชื่อสพิยะและคําว่าเทวดาผู้เพื่นสืบสายลุหิกันในการก่อนท่านกล่าวว่าหมายอาวิสุที่มันเกิดเป็นพรมโลกคือท่านที่เป็นพระนาคามี เวลาใกล้ื้เกิดน,น้ากลัจะไม่จบสำหรับพรมนั้นได้มีความคิดปริวิตกว่าบุรุษนี้เคยพาดบันไดขึ้นสู่ภูเขาได้กระทำสมณธรรมกับเราเดี๋ยวนี้เขาถือรัฐินี้เที่ยวไปจะพึงจิบหายเสียเราจะยังเขาให้สลดใจพ <c oughs> ราวนั้นพรมนั้นยิงให้เข้าไปหาบุรุษนั้นแล้วกล่าวว่านี่พะยะท่านไม่ใช่พระระหารดอก ท่า <c oughs> นเรียกว่าพาหิยะนะพอดียายหาว่าผมอ่านผิดท่านไม่ใช่พระอรหันต์ท่านยังไม่ได้บรรลุอรหัตมรรคเลยถึงแม้ว่าปฏิปทาของท่านจะเป็นเหตุให้เป็นพระอรหันต์หรือได้บรรลุอรหัตมรรคก็ยังไม่มีพาหิยะแลดูพรหมถ้ามหาพรหมเย็นอยู่พูดแนคิดว่าเออนี่เรามันก็ทํากรรมหนะัก เราคิดว่าเราเป็นพระอรหันต์ก็พระรพระพรหมผู้นี้มาพูดกับเราว่าท่านไม่ใช่พระอรหันต์ท่านยังไม่ได้บรรลุอรหัตมรรมเลยพระอรหันต์อื่นที่จะมีในโลกนี้มีอยู่หรือไม่คราวนั้นเขาจึงถามพระมหาพรหมว่าท่านผู้ประเสริฐเดี๋ยวนี้พระอรหันต์หรือผู้บรรลุอรหัตมรรคมีอยู่ในโลกหรือไม่ ท่านเทวดาเรืองละหันนี่ในกล่าวว่าพายะนครชื่อว่าสาวัตถีมีอยู่ในชนบทแถบอุดรคือด้านเหนือเดี๋ยวนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระรหันตาสมมาสัมพุทธะด้วยประทับอยู่ในนครนั้นพายะก็พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นเป็นพระรหันด้วยและก็ทรงสแสดงธรรมเพื่อทำบคุคคลอื่นให้เป็นพระรหันด้วย เมื่อพายยะได้ฟังคำของเทวดาในส่วนแห่งราตรีแล้วมีใจสลดนี่ท่านผู้ฟังเดี๋ยวจะเข้าใจผิดที่แดกเรียกว่าพระทารุจิริยะแต่จริงๆแล้วชื่อเดิมๆท่านชื่อว่าพายยะเมื่อเป็นพระแล้วจึงได้นามอย่างนั้นเป็นพระแล้วท่านเรียกว่าทารุจิริยะชื่อเดิมชื่อวายยะในทันใดนั้นเอง เขาคิดว่าในเมื่อพระพุทธเจ้าทรงบัติขึ้นแล้วในโลกเราก็ต้องไปหาพระพุทธเจ้าให้ได้ไปนมัสการเพื่อฟังธรรมยิงนี้ออกจากท่าเรือสุป,ปาระกะไปถึงกรุงสาวถีทั่งกล่าวว่าระยะทางทึงร้อยยี่สิบโยชน์เข้าไปเพียงพักคืนเดียวในระหว่างทางเป็นการเดินดทั้มิติอัศจรรย์มากซึ่งว่า ตามพระอาจารย์อาจารย์บางพวกกล่าวว่าไปด้วยอนุภาพของเทวดาบ้างบางท่านก็ว่าไปด้วยอนุภาพของคอง์สมเด็จตัวสัมมาสัมพุทธเจ้าบางเป็นอันว่าอาจารย์ทั้งสองฝ่ายก็คงจะเดาเดากันน่ะนี่ถ้าไม่เดาก็คงพูดแบบเดียวกันก็ช่างเอาเถอะเดาหรือไม่เดาก็ช่างเป็นนั้นวัดทางร้อยยี่สิบโย่านเดินเพียงแค่คืนเดียวในขณะที่ ท่านพายะเข้าไปนั้นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเข้าไปสู่กรงสาวัตถีเพื่อบิณบบาตท,ท่านพายะนั้นยิงถามพิสุผู้ฉันอาหารเช้าแล้วกําลังเดินจงกรมอยู่ในที่แจง้งเพื่อต้องการเปลื่องความครั้นทางกายว่าได้คนเจ้าขา่าเดี๋ยวนี้สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสุทัทอยู่ที่ไหนพิสุทั้งหลายก็บอกว่า เวลานี้สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเสด็จเข้าไปในกรงสาวัตถีเพื่อวินาบาลเขายัางถามต่อไปว่าแล้วท่านอย่บรรดาพิสุทั้งหลายเล่านั้นว่าท่านมาจากไหนท่านภายะหรือทารุจาอาินจีริยะจ่งนดี้ตอบว่าขา้ขาพเจ้ามาจากท่าเรือชื่อว่าสุป,ปาระกะ มันดาพิสุทธิ์นั่งหลายเหล่านั้นจึงกล่าวว่าท่านเดินทางไกลมากเขาบอกว่าข้าพเจ้าออกเดินทางตั้งแต่เย็นวันนี้ค้างคืนหนึ่งคืนเช้าก็มาถึงนี่แล้วครับมันดาพระทั่งหลายเหล่านั้นท่านจึงกล่าวว่าท่านมาแต่ไกลจงนั่งเสียก่อนพักเสียก่อนร่างเท้าแล้วน้ำมันทาเท้า คือการเท้าแตกจงพักผ่อนให้เหนื่อยหายหเหนื่อยซะก่อนท่านจะได้เห็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในเวลาที่พระองค์ทรงสเสด็จมาท่านทารุจิริยะหรือภายยะจึงกล่าวว่าท่านผู้เจริญกระผมไม่รู้ว่าอันตรายแห่งชีวิตขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือของกระผมทวาเจ้าจะไม่รู้จะไม่ยอมหยุดไม่นั่งในที่ไหน เดินมาแล้วสินระนยะทาระยทาหนึ่งรอยี่สิบโยต์โดยคืนเดียวเท่านั้นฉะนั้นในเมื่อองค์สมเด็จพระสงทันอยู่ในเมืองสาวัตถีผมก็จะต้องเข้าไปเฝ้าองค์สมเด็จพระจอมไตรที่นั่นเมื่อพบแล้วก็จะหายเหนื่อยคำว่าเขาไม่รู้ว่าชีวิตของเขาหรือชีวิตของพระพุทธเจ้ามีหมายความว่าขึ้นชื่อว่าความตายนี่มันไม่แน่ แต่คืมนมานั่งคอยรออยู่เวลานี้มันอาจจะตายไปซะก่อนก็ได้หรือว่าพระพุทธเจ้าอาจจะนิพพานไปก่อนก็ได้ความคิดของเขาอย่างนั้นนี่ความเด็ดเดี่ยวความจริงใจและมีอารมณ์เนื่องโดยมรณานุสติกรรมฐานของท่านมีเป็นปกติจําไว้ด้วยนะเพราะการคิดอย่างนี้เป็นปัจจัยให้มลุอรหันง่ายในการนั้นท่านพายะนั้นได้กล่าวอย่างนั้นแล้วก็มี ที่ทาเร่งร้อนก็รีบพู้กง่ายภาษาวลีท่านใชจะยุ่งยุ่งเหมือนกันรีบเข้าไปในเมืองสาวัตถีเห็นองค์สมเด็จพระสัมาสมพุทธเจ้า,จายังบินาบาตอยู่จิงเข้าไปใกล้ตวายบังคมองค์สมเด็จพระบร,รม,มครูแล้วจึงอ่าด้วยเบญจางขบวดดิท์ที่ระหว่างถนนที่ท่านเดินไปจับที่ข้อพระบาททั้งสองแน่น กราบทูลอย่างนี้ว่าพระเจ้าค่ะขอพระผู้มีพระภาคเจ้าจงสแสดงธรรมแก่ข้าพระองค์ด้วยขอพระสุ่คตจงทรงสแสดงธรรมอันเป็นที่พึ่งเพื่อเป็นประโยชน์สุกแก่ข้าพระพุทธเจ้าได้เถิดพระพเจ้าข้า <c oughs> ลำดับนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงทรงห้ามเขาว่าภายะไม่ใช่การก่อนเรา เป็นผู้เข้ามาอยู่ในระหว่างในใน,ในเวลาที่บินดับบาศภายะฟังองค์สมเด็จพระบระมามโลก,กนาฏและยังกลาบทูลว่าพันเต้เข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภ้าคเจ้าผู้เจริญ <c oughs> ขอข้าพระพุทธเจ้าท่องเที่ยวไปในสงสารไม่เคยได้อาศัยอาหารคือคำข้าวเลยหรือข้าพระองค์ไม่รู้จักอันตรายแห่งชีวิตของข้าพระองค์ ที่หมายความข่าพราะองค์จะตายซึ่อใดก็ไม่ทราบพระองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าในโปรโดกกุณาทรงสแสดงธรรมเถิดพระเเียวข้าหมายว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะห้ามเป็นวาระที่สองเขาก็ไม่ยอมปฏิบัติตามจยากขอองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสแสดงธรรมให้ได้ ในขณะที่เขาอยู่ใกล้องค์สมเด็จพระจอมไตรปรากฏว่าธรรมปีติเกิดกับเขาอย่างมากมีกำลังหนักแม่ฟังธรรมก็จะไม่อาจแทงตลอดของจริงได้มีองค์สมเด็จพระผู้้มีพระพาคเจ้าทรงปรารถว่าปีติของแกมากเลอเกินถ้าฟังธรรมตรงนี้แล้วก็เวลาที่ปีติมากอาจจะฟุ้งเกินไปองค์สมเด็จพระจอมไตรนี้ทรงยับยั้งไวง้ก่อน ให้เขาตั้งอยู่ในอุเบกขาโรมเสก่อนแม้ความกระวนกระวายของเขามีกำลังเขาไม่สามารถจะบระดุดได้เพราะเหตุนั้นพระองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมิศาสนาปรารบว่าเขามาถึงร้อยยี่สิบอือนหนึ่งร้อยยี่สิบโยชนทางหนักการยับยัง้งพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายับยั้งอยู่ชั่วขณะหนึ่งเห็นจิตใจเขาพอสบาย องค์สมเด็จพระจอมไตรยจรึงได้ทรงตัดว่าพาหิยะเพราะเหตุเนั้นเธอจึงศึกษาในศาสนาน้วาเมื่อเราเมื่อรูปเราได้เห็นแล้วรูปจากเพียงแด็กเพียงแค่เราเห็นเท่านั้นหมายความเราเห็นรูปแล้วจงยนอย่าสนใจรูปเอาแต่เพียงแค่เห็นเท่านั้นยาวใจเข้าไปติดนี่องสมเด็จพระธรรมสามิตร เ,เพียงเท่านี้ก็ปรากฏว่าท่านภัยยะกำลังฟังธรรสั้นๆอยู่นั่นเองก็สามารถทําอาสวะกิเลสให้หมดไปเป็นสมุทเฉติประหารเป็นพระหันค่พร้อมไปด้วยปริสัมมิทายานในขณะนั้นนั่นเองเขาทูลขอบรรใบชาพระองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าถูกตัดถามว่าบาจีวรของเธอครบแล้วหรือเขากราบทูลว่ายังไม่มีพระเจ้าค่ะ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าถ้าอย่างนั้นเธอ,อจงไปหาบาจีวรมาเป็นอันว่ามีความอยู่ว่าเมื่อพระพายยะสมัยก่อนเป็นพระเวลามีผ้าหม่มเขาก็ไม่ยอมจะมาสงเคราะห์กับบรดดาวิสุทธิสมณเนที่ว่าวิสุทธิสมณเนั่งหลายถ้าจะต้องหาผ้าห่มมาเองไม่ยอมทําบุญในผ้าด้วยผ้าไตรจีวรในพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าจึงไม่ยอมให้อุปสมบทบรรพชาให้ไปหาผ้าวเองก็ปรากฏว่าขณะที่ไปก็โูกนางยักษินีแปลงเป็นวัวผิดตายสําหรับพระภัยยะนี้ปรากฏพระองค์สมเด็จพระจอมไตรทรงยกย่องว่าเป็นเลิศในด้านทรงม,มีความบรรลุเร็วอารบรรดาญาโยามพุทธบริษัททั้งหลาย เรื่องยังไม่จบนักเกรยียนหน่อยหนึ่งเวลาหมดเสร็จแล้วก็ขอ,อยุติไว้าแต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจะมีแต่บรรดาญาโยมพุทธบริษัทที่รับฟังทุกท่านสวัสดี